เป็นโอกาสที่จะทำให้ทุกท่านปลดหนี้นะครับด้วยเงิน 250 บาทนะครับ250 บาท วันนี้เรามี 250 บาทเราจะทำอะไรได้บ้าง แต่วันนี้ 250 บาททุกท่านทั้งสุขภาพได้ทั้งธุรกิจทำเงินตลอดชีพ โอกาสของทุกท่านมาแล้วนะครับที่จะประสบความสำเร็จนะครับร่วมกันที่ภูประชาเน็ตเวิร์กนะครับร่วมเป็นต้นสายยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ ภูประชาเน็ตเวิร์ก 250 พิชิตล้านขุมทรัพย์ของคนรากหญ้าด้วยแผนมหัศจรรย์นะครับที่จะทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จที่รวดเร็ว เราไปดูคณะกรรมการ กันเลยนะครับว่ามีใครบ้างนะครับท่านแรกประธานกรรมการบริหาร ก็คือคุณนิธินันท์มาลานนท์นะครับเป็นประธานกรรมการบริหารแต่เพียงผู้เดียวนะครับของภูประชาเน็ตเวิร์ก และก็ถัดไปนะครับก็ที่ปรึกษา กิตติมศักดิ์อาจารย์ปู่ศักดิ์สิทธิ์พิธีวณิชแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับรองประธานกรรมการ ฝ่ายการตลาดนะครับก็คืออาจารย์บัญญัติสิทธิลักษณ์แล้วก็จะมีคณะผู้บริหารอีกหลายท่านด้วยกัน นะครับซึ่งล้วนแล้วก็มีประสบการณ์ มีความรู้ความสามารถในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายนะครับ ต่อไปเราไปดูวิธีการเริ่มต้น ที่นี่เริ่มต้นยังไงไปดูกันนะครับง่ายๆ เพียงแค่ 3 ข้อเท่านั้นนะครับทุกท่านก็เริ่มต้นได้นะครับข้อแรกนะครับทุกคนที่จะเข้าสู่ภูประชาเน็ตเวิร์กนะครับทุกท่านจะต้องสมัครผ่านลิงก์ผู้แนะนำนะครับสมัครผ่านลิงก์ผู้แนะนำเท่านั้นนะครับเมื่อทุกท่านทำข้อแรกเสร็จนะครับก็คือจบเลยนะครับต่อไปข้อถัดไปก็คือข้อ 2 ซื้อสินค้าขั้นต่ำ250 บาทหรือ 100 PV 3 แนะนำติดตัว 2 คนไม่บังคับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่เรานะครับแต่ถ้าเราไม่แนะนำใครเลยนะครับเราก็จะได้รับรายได้เพียงแค่ star 1เท่านั้นก็คือไม่มีการขึ้นตำแหน่งนะครับ แต่เราก็ยังรับรายได้หลักหมื่นต่อเดือนแต่ถ้าเราต้องการที่จะรับรายได้8 ล้านนะครับสูงสุดก็คือรับรายได้จาก star 1 star 2 star 3 star 4จนถึง star 5นะครับท่านก็ปลดล็อกง่ายๆโดยการที่เราแนะนำนะครับตรง2คนเท่านั้นเพียงเท่านี้ทุกท่านก็ปลดล็อกเพื่อที่จะรับรายได้ทุกตำแหน่งแล้วนะครับ ต่อไปไปดูสินค้ากันบ้างนะครับเริ่มต้นก็คือให้ทุกคนดูที่ PV เป็นเกณฑ์นะครับ ก็คือ 100 PV แต่ราคาไม่เท่ากันก็ขึ้นอยู่กับสินค้าด้วยนะครับเราไปดูตัวแรกนะครับสบู่น้ำนมข้าว250 บาท 100 PV แล้วก็กาแฟเพื่อสุขภาพ กระชายพัด10 ซอง 250 บาท 100 PV แล้วก็จะมีสินค้าตามมาอีกอย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อไปที่นี่ก็จะมีระบบนะครับที่จะทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ เพราะว่าที่จริงแล้วคำว่าธุรกิจเนี่ยนะครับเราก็ต้องลงมือทำใช่ไหมครับเราก็ต้องลงมือทำนะครับแต่ที่ผ่านมาเราอาจจะถ้าไม่เก่งพอนะครับเราอาจจะไม่สำเร็จแต่ที่นี่ นะครับคุณก็ทำเหมือนธุรกิจทั่วไปนะครับแต่จะมีระบบช่วยให้เราประสบความสำเร็จนะครับนั่นก็คือระบบ auto run บน auto loop แล้วก็ roll up ด้วยนะครับเป็นยังไงไปดูกันนะครับก็คือที่นี่ก็จะมีการวางโครงสร้างนะครับในรูปแบบของ binary นะครับแต่วิธีการคำนวณแบบ uni level นะฮะ โดยที่ ระบบนะครับก็จะจับเรียงนะครับจากซ้ายไปขวา นะครับจากซ้ายไปขวาก็คือในเรื่องของ auto run นะครับบน auto loop สมมติว่าวันนี้นะครับเราได้ลิงก์จากผู้แนะนำเราสมัครมาแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการเรียงเรานะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือสุดนี่คือตัวเรา อันนี้คือสมมตินะครับตัวเราเองอาจจะไม่เก่งสมมตินะครับอีกฝั่งหนึ่งพอดี upline แนะนำอีกหนึ่งคนก็เรียงจากซ้ายไปขวาก็คือคุณ B ตรงนี้นะครับคุณ B เป็นผู้นำเลย เป็นคนที่มี ความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็มีทีมอยู่แล้วคุณ B ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับทำอย่างต่อเนื่องทำต่อเนื่องก็คือสร้างทีมเลยนะครับแนะนำบน loop ของตัวเองทุกคนจะมีโครงสร้าง loop ของตัวเองซ้ายแล้วก็ขวาแบบนี้ครับเห็นไหมครับเรียงจากซ้ายไปขวาเขาก็แนะนำสร้างธุรกิจของเขาไปเห็นไหมครับแต่เรายังไม่มีใครเลยฉะนั้นเนี่ยเมื่อ upline มีคนนะฮะ upline ก็วางลงมาครับเป็นคุณ C เรียงจากซ้ายไปขวาแบบนี้ครับต่อจากนั้นก็คือเป็นคุณ D ตามมาแบบนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้จักคุณ C แล้วก็คุณ D ด้วยนะครับแต่เราโชคดีมากนะครับเราเจอคนทำงานนะครับคุณ D ก็เป็นผู้นำเช่นเดียวกันคุณ C ก็เช่นเดียวกันนะครับต่างคนต่างขยายธุรกิจของตัวเองนะครับซึ่งเราก็ได้ผลประโยชน์ด้วยนี่คือข้อดีของ auto run นะครับดีมากเลยนะครับทีนี้ คุณ C ก็ขยายของคุณ C ไปแบบนี้นะครับเขาก็เริ่มจากซ้ายไปขวาของตัวเอง upline นะครับซึ่งเราก็อยู่ใต้โครงสร้างนะครับสามเหลี่ยมของ upline นะครับฉะนั้น upline ก็ถ้ามีคนนะครับติดตัวได้2คนถ้าเขามีคนมากกว่านั้นนะฮะเขาก็จะเรียงนะครับโดยใช้ระบบนะฮะระบบก็จะจับเรียงจากซ้ายไปขวาแบบนี้ครับมีคนมาปั๊บเนี่ยครับ ก็จะเรียงจากซ้ายไปขวาแบบนี้นะฮะ จากซ้ายไปขวาแบบนี้ก็คือ auto run บน auto loop ของเราเองนะครับข้อดีคืออะไรครับข้อดีก็คือมันจะทำให้เรานะครับก็คือเต็มผังจะไม่มี ว่าไม่เต็มนะครับเพราะว่าจะ run จากซ้ายไปขวาจนเต็มเสร็จแล้วก็จะเลื่อนไปแต่ละชั้นแบบนี้นะครับนี่คือระบบช่วยสำเร็จนะครับเราไปดู ตำแหน่งกันบ้างนะครับตำแหน่งก็ที่นี่มี5ตำแหน่งด้วยกันง่ายๆเลยไม่ซับซ้อนนะครับก็คือ star 1มี100 PV star 2มี500 PV star 3มี 1,000 PV star 4มี 2,000 PV star 5มี 3,000 PV ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับไม่ซับซ้อน นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราเองเริ่มต้นธุรกิจนะครับเราซื้อสินค้า 1 ชิ้นเข้ามาแล้วนะครับก็คือ 250 บาท ก็คือ 100 PV 100 PV ทีนี้เราก็ไปเชิญเพื่อนนะครับเรามีลิงก์แล้วนะครับเราก็ให้เพื่อนสมัครผ่านลิงก์เรานะครับโดยเพื่อนก็ทำเงื่อนไขเดียวกับเรา ซื้อสินค้า 250 บาทนะครับเราก็จะได้ค่าแนะนำนะครับเราก็จะได้ค่าแนะนำก็คือรหัสละ 10 บาท แต่ถ้าเรานะครับแนะนำมากกว่า 1 คนนะครับแนะนำ2คนขึ้นไปนะครับนั่นหมายความว่าทุกท่านก็จะปลดล็อกเพื่อรับรายได้ทุกตำแหน่ง แต่ถ้าเราไม่แนะนำนะครับเราก็รับไปได้เพียงแค่ star 1นะครับก็คือรหัสละ 10 บาทจาก uni ตรงนี้ครับโครงสร้าง uni นะครับที่ทุกท่านดูเมื่อกี้นะครับการเรียงผัง auto run บน auto loop นะฮะซึ่งคนที่อยู่ใต้เราทั้งหมดนะครับที่อัปเกรดมาเราอาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ทุกครั้งนะครับที่เขามาอยู่ใต้เรานะครับเราก็ได้รหัสละ 10 บาทแบบ uni level นะครับลึกก็คือ 9 ชั้นเป็นเงินอยู่ที่ 10,000นะครับ220 บาท เต็มผังเลยนะครับตรงนี้นะครับที่นี่ก็จะมีระบบช่วยให้เราประสบความสำเร็จนะครับก็คือนะครับทุกครั้งที่เรามีรายได้นะครับระบบก็จะหัก auto shift นะครับ20% 20% แต่ไม่เกินนะครับ600 PV 600 PV ที่เหลือนะครับที่เหลือก็โอนเงินเข้าบัญชีทั้งหมดเลย600 PV เอาไปทำอะไรบ้าง สิ่งแรกก็คือรักษายอดให้เรานะครับใน star 1ตรงนี้รักษายอด star 1นะครับก็คือได้รับสินค้า แล้วก็รับรายได้นะครับ 10,000 ต่อเดือน รับสินค้ารับรายได้นะครับ 10,000 ต่อเดือน ซึ่งคนที่ไม่แนะนำใครเลยนะครับ ทุกท่านก็จะได้ 10,000นะครับ220 บาทแบบนี้ครับ แต่ถ้าเราแนะนำนะแต่ถ้าเราแนะนำ2คนนะครับ นั่นหมายความว่าท่านก็ปลดล็อก ก็คือจะ ท่านเองก็จะสามารถที่จะรับรายได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับ โดยระบบจะ support ตรงนี้เองนะครับ โดยการ auto shift ตรงนี้แหละนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือรักษายอด star 1 100 PV นะครับ รับสินค้ารับรายได้ 10,000 บาทต่อเดือน 9 ชั้นตรงนี้นะครับรหัสละ 10 บาทแบบนี้นะครับ ทีนี้ส่วนที่2นะครับจะเหลือ 500 PV ตรงนี้ก็จะ auto shift 500 PV ปรับขึ้นตำแหน่งเป็น star 2 โดยระบบก็จะ ทำการนะครับดูแลให้เราตรงนี้ทั้งหมดเลย เมื่อเรานะครับครบ 500 PV ตรงนี้ เมื่อเราสะสมครบ 500 PV นะครับ ระบบก็จะทำการส่งสินค้าให้กับท่านที่บ้านเลย อันนี้คือข้อดีนะครับ โดยที่จะมีระบบดูแลให้ ทีนี้นะครับ คนที่ตามเรามานะครับ เมื่อกี้เลยที่เราแนะนำนะครับที่เราได้ 10 บาทเมื่อกี้นะครับ จาก star 1นะครับเขาก็มีเงื่อนไขเดียวกันนะครับ โดยที่ระบบสะสมครบ 500 PV เขาก็ตามเรามาปั๊บเนี่ยนะครับ เราจะได้ค่าแนะนำ star 1ก็คือ 10 บาท ตามเรามา star 2ตรงนี้นะครับ เราจะได้จากคนเดิมคนนี้
เราได้รับ 100 บาท
นะครับ ทีนี้โครงสร้างแบบ uni level นะครับ9ชั้นเมื่อกี้ก็จะตามเรามาเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับเมื่อกี้ uni level เราได้รหัสละ10 บาทใช่ไหมครับแต่ถ้าคนที่ตามเรามาแบบ uni level เนี่ยเราได้รหัสละ50 บาท ต่อคนต่อรหัส ลึก 10 ชั้นแบบ roll up ลึก 10 ชั้นแบบ roll up รับรายได้จาก uni รหัสละ50 บาท ลึก 10 ชั้นเนี่ยนะครับชั้นที่ 1 จะมี 2 คน ชั้นที่ 2 จะมี 4 คน ชั้นที่ 3 จะมี 8 คน ไปแบบนี้นะครับ 10 ชั้นลึกเนี่ยนะครับเราได้รหัสละ 50 บาทจาก uni level รวมทั้งหมดก็คือ 102,300 บาทนะครับทีนี้เนี่ยระบบก็จะทำการหัก auto ship ไว้ 20% ก็คือไม่เกิน 1,600 PV ที่เหลือโอนเข้าบัญชีเราหมดเลยครับทีนี้ 1,600 PV เอาไปทำอะไรบ้างนะครับสิ่งแรกก็รักษายอดให้เราเพื่อรับรายได้ทุก star แล้วก็ทุกเดือนนะครับอันนี้คือกรณีที่เต็มผังแต่ถ้าไม่เต็มผังก็ยังรับอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็ ไปรักษายอดนะครับ star 1 100 PV รับสินค้ารับรายได้ไปก็คืออยู่ที่ 12,120 บาทอันนี้คือ star 1นะครับแล้วก็ไปรักษายอดด้วยคือ star นี้แหละครับ star 2ตรงนี้500 PV นะครับรับสินค้า รับรายได้ 102,300 บาทอันนี้คือพูดในกรณีเต็มผังนะครับแต่วันนี้ทุกท่านโชคดีมากนะครับก็คือต้นสายนะผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับก็เต็มผังกันทุกท่านแน่นอน ทีนี้ที่เหลือนะครับก็จะทำการนะครับ auto ship top up นะครับให้เราด้วยนะครับสะสมให้เรา ก็คือ 1,000 PV ตรงนี้นะครับปรับขึ้นตำแหน่ง star 3เพื่อรับรายได้ที่มากขึ้นนะครับขึ้นตำแหน่ง star 3นะครับทุกคน พอเราขึ้น star 3ตรงนี้เมื่อเราสะสมครบ 1,000 PV เมื่อเราสะสมครบ 1,000 PV นะครับทีนี้เราก็จะเป็น star 3คนที่เราแนะนำตรงสิ่งแรกก่อนนะครับ star 1เราได้10 บาท star 2ได้100 star 3คนเดิมนี่แหละครับเราได้200 บาท นี่นะครับคือแนะนำ1คนครั้งแรกทุกท่านก็ได้ตลอดชีพแบบนี้นะครับพอครบ 1,000 PV ระบบก็จะทำการส่งสินค้านะครับให้กับท่านถึงบ้านเลยอันนี้คือระบบดูแลให้ทั้งหมดนะครับแต่เราก็ได้ uni ด้วยนะครับ uni level นะครับก็คือจากโครงสร้างของ star 1เห็นไหมครับเข้าชั้นนะครับตามมา star 2นะครับตามมา star 3ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นโครงสร้างเดิมนั่นแหละนะครับถ้าเราสร้างโครงสร้างแรกถ้าเราสร้างนะครับโครงสร้างของตัวแรกเสร็จนะครับก็คือ uni โครงสร้างแรกเสร็จเนี่ยนะครับมันก็คือเสร็จงานเราเลยง่ายๆแบบนี้นะครับทีนี้ถ้าเขาตามเรามานะครับเมื่อกี้นะครับเขาอยู่ star 2เรารับรหัสละ50 บาท uni นะครับเขาตามเรามา star 3เรารับ รหัสละ90 บาทครับแต่ลึกทั้งหมด 11 ชั้นแบบ roll up 11 ชั้นก็เป็นเงินนะครับอยู่ที่ 368,460 บาท เป็นเงินอยู่ที่นะครับ 11 ชั้นนะครับแบบ roll up 368,460 บาท นะครับ ทีนี้ระบบก็จะทำการหัก auto ship เช่นเดียวกัน 20% นะครับแต่ไม่เกิน 3,600 PV ที่เหลือโอนเข้าบัญชีเราหมดเลยนะครับ 3,600 PV เอาไปทำอะไรบ้างนะครับสิ่งแรกเลยก็คือไปรักษายอดนั่นแหละครับให้กับทุกท่านโดยระบบจัดการให้ทั้งหมดเลยนะครับก็คือไปรักษายอดนะครับ star 1 100 PV รับสินค้ารับรายได้ก็คือ 10,000 ต่อเดือนนะครับ รักษายอด star 2 500 PV รับสินค้ารับรายได้ 100,000 นะครับต่อเดือน รักษายอด star 3 star นี้เลยนะครับก็คือ 1,000 PV รับสินค้ารับรายได้นะครับ 368,460 บาท นะครับอันนี้คือ star 3นะครับและที่สำคัญก็คือระบบก็จะทำการหัก auto ship ด้วยนะครับเช่นเดิมนะครับ 20% ตรงนั้นแหละนะครับที่เหลือก็คืออยู่ที่ 2,000 PV ปรับขึ้นตำแหน่ง star 4 เป็น star ที่ทุกท่านจะมีรายได้สูงขึ้นไปนั่นเองนะครับพอเราขึ้น star 4 เมื่อสะสมครบอยู่ที่ 2,000 PV นะครับระบบก็จะทำการส่งสินค้าให้กับท่านถึงบ้านเลยนะครับเลือกสินค้าให้ท่านนะครับอย่างเหมาะสมเสร็จแล้วก็ ส่งสินค้านะครับให้ถึงมือท่านที่บ้านเลย อันนี้คือข้อดีมากๆทีนี้คนที่เราแนะนำล่ะครับตามเรามาไหมตามครับ star 1เราได้รับค่าแนะนำ10 บาทใช่ไหมครับ star 2เราได้รับค่าแนะนำก็คือ100 บาท star 3 200ตามเรามา star 4นะครับ ก็คืออยู่ที่400 บาทเลยนะครับคนเดิมนี่แหละครับได้แล้วก็ได้อีกอย่างนี้นะครับยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแนะนำมากได้มากเห็นไหมครับ ทีนี้นะครับแบบ Uni Level โครงสร้างเดิมจาก star 1 star 2ตามเรามา star 3จนถึง star 4คือ star นี้แหละครับตามเรามารหัส Uni Level เนี่ยนะครับที่ตามเรามาเนี่ย1คนเนี่ยก็คือ170 บาทนะครับ170 บาทอาจจะมา10 คน100 คนหลายร้อยคนก็แล้วแต่นะครับ1คนก็170 บาทนะครับลึกทั้งหมด12 ชั้นลึกแบบ Roll Up ด้วยนะครับซึ่ง12 ชั้นลึกแบบ Roll Up เนี่ยจะมีรายได้นะครับตรงนี้ star 4ทุกท่านนะครับอันนี้คือ1,000,000นะครับ392,300 บาทนะครับ1,392,300 บาทเลยแน่นอนนะครับระบบก็จะทำการหัก auto ship เช่นเดิมนะครับ 20% นะครับแต่ไม่เกิน 6,600 PV ที่เหลือโอนเงินให้กับท่านทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับ6,600 PV เอาไปทำอะไรบ้างนะครับไปดูนะครับข้อแรกก็คือไปรักษายอดให้กับเราเพื่อรับรายได้ทุก star แล้วก็ทุกเดือนด้วยนะครับไปรักษายอด star 1 100 PV รับสินค้ารับรายได้ 10,000 บาทต่อเดือนนะครับรักษายอด star 2 500 PV นะครับรับ สินค้ารับรายได้ 100,000 ต่อเดือนนะครับ รักษายอด Star 3 1,000 PV นะครับ รับสินค้ารับรายได้ 368,460 บาทนะครับ รักษายอด Star 4 2,000 PV ก็คือ Star นี้แหละครับ รับสินค้ารับรายได้ 1,392,000 บาทนะครับสินค้าก็จะส่งถึงมือท่านเลย โดยระบบจะดูแลให้ทั้งหมดเลยนะครับ และเราก็รับรายได้แบบเต็มๆแบบนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือระบบก็จะทำการ auto shift ให้เราอีกนะครับ ก็คือ 3,000 PV นะครับ เพื่อปรับขึ้นตำแหน่งสูงสุดนะครับ การที่เราจะขึ้นตำแหน่งสูงสุดทุกท่านต้องมี 3,000 PV นะครับเราก็จะเป็น Star 5นะครับ Star 5ตรงนี้ก็คือตำแหน่งสูงสุดโดยเมื่อเราสะสมครบ 3,000 PV ระบบก็จะทำการส่งสินค้าให้กับท่านถึงบ้านเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คนที่เราแนะนำตรงเมื่อกี้เลยนะครับ เราก็ได้รับค่าแนะนำจาก Star 1 10 บาท Star 200 บาท Star 3นะครับก็คือ 200 บาท Star 4 400 บาทนะครับ Star 5เราได้ 600 บาทเลยนะครับ คนเดิมนะครับ สรุปก็คือ 1 คนที่นะครับเราแนะนำเนี่ยตั้งแต่ Star 1 Star 2 Star 3 Star 4 Star 5รวมทั้งหมดก็คือ 1,310 บาทนะครับต่อคนนะต่อรหัสนะครับ ถ้าท่านแนะนำมา 10 คน ถ้า 10 คนขึ้น Star 5เหมือนกันนะครับ เราก็รับหมื่นกว่าบาท ถ้าเราแนะนำนะครับก็คือ100 คน ถ้าเราแนะนำ100 คนนะครับเราก็ได้แสนกว่าบาทนะครับ นี่คือรายได้แบบ passive ตลอดไปทุกเดือนเลยนะครับ นอกจากนั้นโครงสร้างเดิมนะครับจาก Star 1ที่เราสร้างไว้เต็มโครงสร้าง9ชั้นนะครับ ก็ตามมาเรื่อยๆนะครับ Star 2 Star 3 Star 4 Star สุดท้ายนะครับโครงสร้างเดิมตามมาเป็น Star 5นะครับ เราจะได้รหัส Uni Level นะครับ215 บาท 215 บาทนะครับ ลึกทั้งหมด 14 ชั้นลึก 14 ชั้นลึกแบบ Roll Up นะครับ 14 ชั้นลึกเนี่ยเป็นรายได้นะครับ7ล้านนะครับ 44,690 ครับอันนี้คือจะไม่ผิดเนาะ7ล้านนะครับ44,690 บาทนะครับ แน่นอนนะครับ ระบบก็จะทำการนะครับทำการ auto shift เพื่อจะทำให้เราเป็น Passive Income 20% นะครับ แต่ไม่เกิน 6,600 PV แต่ไม่เกิน 6,600 PV ที่เหลือโอนเงินให้เราทั้งหมดเลยนะครับ ที่เหลือโอนเงินให้เราทั้งหมดเลย อันนี้คือสุดยอดมากเลยนะครับ 6,600 PV เอาไปทำอะไรบ้าง สิ่งแรกเหมือนเดิมครับ ก็คือไปรักษายอด Star 1 100 PV รับสินค้ารับรายได้นะครับ 10,000 บาทต่อเดือนนะครับ ไปรักษายอด Star 2 500 PV รับสินค้ารับรายได้ 100,000 ต่อเดือนนะครับ ไปรักษายอด Star 3 1,000 PV รับสินค้ารับรายได้นะครับ 368,460 บาท ไปรักษายอด Star 4เมื่อกี้นะครับรับสินค้ารับรายได้นะครับ ทางระบบก็จะทำการส่งสินค้าให้กับมือท่านที่บ้านเลยนะครับ ถึงมือท่านที่บ้าน แล้วก็รับรายได้นะครับ 1,392,300 บาทนะครับต่อเดือน และที่สำคัญ star 5ก็ต้องรักษายอดด้วยนะครับ ระบบก็จะรักษายอด star 5 3,000 PV รับสินค้านะครับ แล้วก็รับรายได้ 7,044,690 บาทนะครับ นี่คือระบบอัจฉริยะนะครับมหัศจรรย์นะครับ250 บาทนะครับ แต่ทุกท่านนะครับลองนึกภาพตามว่าถ้าเรานะครับเริ่มต้นที่ 250 บาท ทุกท่านจะมีรายได้เท่าไหร่ ด้วยระบบที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ จาก star 1ก็คือ 10,000 บาท star 2 100,000 star 3 300,000 กว่า star 4 ล้านกว่า star 5 7 ล้านกว่านะครับ รวมทั้งหมดนะครับ8ล้าน9แสนบาท ก็ง่ายๆก็คือรวมทั้งหมดประมาณ8ล้าน9แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับง่ายๆแบบนี้เลยด้วยระบบที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับ และที่นี่นะครับเป็นแผนธุรกิจที่ไม่เหมือนใคร และก็ไม่มีใครเหมือนด้วยนะครับ เป็นยังไงครับไปดูกันเลยนะครับ เมื่อทุกท่านนะครับมีโครงสร้างของ binary ในการเรียงจาก auto run นะครับจากซ้ายไปขวานะครับ แต่มีการคำนวณแบบ unilevel นะครับ ถ้าเรานะครับวางโครงสร้างอย่างนี้นะครับ แน่นอนต้องเต็มผังอยู่แล้วนะครับ ชั้นที่ 1 ก็จะมีอยู่ 2 คน ชั้นที่ 2 ก็จะมีอยู่ 4 คน แล้วก็ 8 คน 16 คนแบบนี้ ถ้าเราครบ 7 ชั้นเมื่อไหร่นะครับ ระบบนะครับ ถ้าเรามีครบ 7 ชั้นเมื่อไหร่นะครับระบบก็นะครับจะออกรหัสที่ 2 ให้กับเรา ระบบก็จะออกรหัสที่ 2 ให้กับเรา หรือทุกคนที่มีเงื่อนไขด้วยกันครบ 7 ชั้น ก็คือ 128 คนนะครับ เราก็จะมีรหัสใหม่เกิดขึ้นอย่างแมน1นะครับ เราก็รับไป8ล้าน9แล้วนะครับแมน2เกิดขึ้นนะครับ เราก็รับ8ล้าน9เช่นเดียวนะครับ เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ลองคูณ 2 ดูนะครับ8ล้าน9คูณ2นะครับ ท่านลองคำนวณดูถ้าเราเต็มผังนะ อันนี้กรณีถ้าเต็มผังนะครับ ฉะนั้นเนี่ยข้อดีคืออะไรครับ ข้อดีก็คือว่าเมื่อเราครบ 7 ชั้นนะครับ เรามี downline เราอยู่ใช่ไหมครับ จากเราเป็น upline เราก็จะเป็น downline downline เราครบ 7 ชั้นเขาก็จะเป็น downline เราอีกนะครับ ก็สลับกันจาก upline เป็น downline แบบนี้นะครับ คล้ายๆวันในเลื่อนนะครับเลื่อนครบ 7 ชั้นก็จะมีรหัสใหม่เกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นแมน1นะครับก็8ล้าน9นะครับ ครบ 7 ชั้นนะครับแมน2นะครับ14 ชั้นก็เป็นแมน3แล้วนะครับ21 ชั้นแมน4แบบนี้นะครับ ไม่จบไม่สิ้นนะครับ ไม่มีวันตันไม่มีวันตาย อันนี้คือแผนที่จะทำให้เราเป็น passive income นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า 1 รหัสเราได้ 8 ล้าน แล้วกันจะได้ไม่งงนะครับครบ 7 ชั้นก็ 8 ล้าน ครบ 14 ชั้นก็ 8 ล้านนะครับ ครบ 21ก็ 8 ล้านอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไล่ไปแบบนี้ทุก 7 ชั้นนะครับ อันนี้คือระบบนะครับที่จะทำให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ไม่มีวันตันไม่มีวันตายเลยนะครับ วันนี้นะครับธุรกิจภูประชาเน็ตเวิร์ก ก็คือ 250 บาทนะครับขุมทรัพย์ ของคนรากหญ้านะครับขุมทรัพย์ของคนรากหญ้าเพียงเท่านี้นะครับทุกท่านก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้แล้วนั่นเองนะครับง่ายๆเลยวันนี้นะครับโปรเจกต์ของเราก็คือว่า250 บาทเป็นโอกาสที่จะทำให้ทุกท่านปลดหนี้นะครับด้วยเงิน250 บาทนะครับ250 บาท วันนี้เรามี250 บาทเราจะทำอะไรได้บ้างแต่วันนี้250 บาททุกท่านได้กาแฟทุกท่านได้ธุรกิจนะครับได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งธุรกิจทำเงินตลอดชีพโอกาสของทุกท่านมาแล้วนะครับที่จะประสบความสำเร็จนะครับร่วมกันที่ภูประชาเน็ตเวิร์กนะครับร่วมเป็นต้นสายด้วยกันนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ครอบครัวภูประชาเน็ตเวิร์กนะครับ250พิชิตล้าน ธุรกิจของคนรากหญ้านะครับก็คือเป็นขุมทรัพย์ของคนรากหญ้านะครับก็ทักหาคนที่แชร์คลิปนี้ให้กับท่านด่วนเลยนะครับ สำเร็จไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ